สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมขอมาแนะนำให้รู้จักเกม Saber Showdown อย่าเพิ่งกดออกนะครับ บางคนผมรู้ว่าบางคนเห็นเกม Roblox เป็นแค่เกมสำหรับเด็กเล่น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่ แต่ในกรณีนี้เกมนี้มันไม่ใช่แค่สำหรับเด็กอย่างเดียว มันเป็นเกมฟันดาบ lightsaber ที่ผมถือว่าดีที่สุดสำหรับสมัยใหม่เลย อย่างน้อยถ้าคุณชอบการต่อสู้ดาบ lightsaber เหมือนเกม Jedi Knight Jedi Outcast หรือว่าJedi Academy ที่พวกเราเล่นออนไลน์ สู้กับคนอื่น มีใช้พลังแล้วก็มีใช้ดาบฟันนู่นนี่โยนดาบอะไรแบบนั้นอะ เกมนี้มันเหมือนเป็นภาคต่อเป็น spiritual successor อย่างนี้ มันเป็นเกมที่ทำมา ให้เหมือนกับเกมพวกนั้นนะครับ ส่วนถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมพวก Jedi พวกนั้นที่ผมพูดถึง คุณก็อาจจะเคยเล่นเกม For Honor หรือว่า Kingdom Come Deliverance อะไรพวกนี้ เป็นเกมฟันดาบเหมือนกันที่เราต้องแบบเล็งมุมมองบนซ้ายขวาล่างอะไรพวกนี้เพื่อบล็อกแล้วก็ฟันทิศนู่นทิศนี่ มันเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นอกจากการฟันดาบเลเซอร์แล้วเราก็มีพวกพลังต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้พวกพลังจากStar Wars The Force พวกนี้ครับ มีความเร็ว มีการดึง มีการผลักได้ ซึ่ง พอคุณไปถึงระดับสูงส่วนหนึ่งคุณก็ต้องเรียนรู้วิธีใช้พวกนี้ให้มีประโยชน์ เพราะบางครั้งคุณจะต้อง ผลักหรือว่าดึงศัตรูของคุณเข้ามาเพื่อจะให้จบเกม บางคนเขาจะชอบหนีหรือว่าเดินถอย ซึ่งถ้าคุณปล่อยให้เขาเดินถอยได้ เขาก็อาจจะจ้าง อาจจะใช่ what เขาก็อาจจะได้รีเลือดกลับมา แล้วอาจจะมาชนะคุณได้อย่างนี้ประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมครับ และนอกจากนั้นแล้วดาบ lightsaber ในเกมนี้ก็มีหลายแบบอีกก็มีแบบพวกคลาสสิกดาบ lightsaber ถือมือเดียว ที่พวกเรารู้จักกันแต่มันก็มีแบบดาบ lightsaber คู่ ดาบ lightsaber staff ที่มันออกมาสองฝั่ง หรือว่าจะมีอีกหลายอย่างอย่างเช่นดาบ lightsaber whip หรือดาบ lightsaber staff แต่เราถือ staff ทั้งสองมือเหมือนผม นึกชื่อเขาไม่ออกแต่ก็เคยมีอาจารย์คนหนึ่งถ้าผมจำถูกใน Clone Wars ใช่ไหม น่าจะใช่ ระบบการต่อสู้ในเกมนี้จริงๆ มันก็ซับซ้อนกว่าที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ จริงๆ แล้วมันมีถ้าสมมุติคุณสแปมฟันอย่างเดียวเลยฟันอย่างเดียวเลย แต่อีกคนนึงเขาบล็อกคุณได้ คุณจะเป็นฝ่ายเสียเลือดหรือในเกมนี้จะเรียกว่า stamina พอ stamina ของคุณหมด คุณก็จะตายพูดง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าฟันเรื่อยๆ ก็จะชนะได้ คุณเองก็ต้องดูดีๆว่า คู่ต่อสู้ของคุณเขาจะบล็อกทางไหนบ้าง คุณอาจจะต้องสลับฟันซ้ายฟันบน ฟันขวาฟันล่างแบบสลับไปเรื่อยๆ หรือจะ combo ไปทิศเดียวก่อนแล้วค่อยหลอกไปอีกทิศหนึ่งแล้วแต่สไตล์การเล่นของคุณนะครับ และแดบแดบแดบ what แดบวู้ ดาบของคุณที่คุณเลือกใช้มันก็จะมีแอนิเมชันไม่เหมือนกันดาบบางอันมันจะดูแบบยังไง มันจะดูง่าย ส่วนบางอันมันก็จะดูยากขึ้น ซึ่งดาบยิ่งแพงปกติแล้วก็จะถือว่ายิ่งดีนะครับในเกมนี้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณถ้าชอบเล่นดาบแค่ดาบเดียว ดาบคลาสสิก ไม่ได้แปลว่าคุณก็จะเล่นไม่ชนะ ถ้าคุณเก่งพอถ้าคุณเล่นไปฝึกให้ดีพอ คุณเองก็จะสู้พวกที่มันใช้ดาบแบบแพงๆในเกมนี้ได้สบายเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบที่เอาไว้กันพวกสแปมอีกอันก็คือระบบ disarm หรือว่าถ้าเขาฟันมาแล้วเรากดบล็อกให้เป็นถูกจังหวะกดบล็อกแล้วโจมตีพร้อมกันนะครับ แล้วเล็งไปทิศที่เขาฟันเรามา ดาบเขาก็จะเด้งออกจากมือ เราก็จะฟันเขาได้สบายเลย ประมาณนี้เขาจะบล็อกไม่ได้ ผมแนะนำว่าถ้าคุณ disarm ปุ๊บ คุณก็กดพลังดึงเขามาแล้วก็ฟันตอนเขาล้มอยู่ แล้วก็คุณก็สามารถตบหน้าคู่ต่อสู้ให้เขาล้มได้เหมือนกัน ตอนที่คู่ต่อสู้ล้มเขาก็จะโจมตีเราไม่ได้ แต่เขาจะสามารถหลบเราได้ไปทางทิศซ้าย ทิศขวาข้างหลัง หรือถ้าเขาหลบไปข้างหน้าตอนที่เขาล้มอยู่นะ เขาก็จะเตะเราได้ถ้าเราไม่บล็อก ถ้าเราบล็อกทันเราก็จะไม่ล้ม แต่ถ้าเราบล็อกไม่ทันเราก็จะล้มลง ถ้าคุณสนใจที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ก็แค่เข้าไปใน Roblox ถ้าเป็นครั้งแรกของคุณก็ต้องสมัครบัญชี แล้วก็กด Play ใน Roblox เพื่อโหลดตัว Roblox Player เข้าเครื่องคุณนะครับ และหลังจากนั้นก็เข้าเล่นได้เลย ทั้งเกม Saber Showdown หรือเกมอื่นใน Roblox ก็ได้ เกม Star Wars จริงๆ ก็มีหลายเกมอยู่นะครับ แต่โดยปกติแล้วผมชอบแค่เกมนี้ และเกมที่มันเป็นแนว roleplay ในRoblox นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ roleplay มันไม่ค่อยมีใครเล่นละ ท้ายคลิปนี้ก็จะเป็นพวกการต่อสู้นะครับ ผมจะรวมคลิปการต่อสู้ให้คุณเห็นว่ามันต่อสู้ยังไงบ้าง โดยปกติแล้วถ้าคุณดูผม ผมจะต่อสู้แค่แบบเน้นบล็อก เน้น half swing half swing ก็หมายถึงจะแบบสวิงแบบเร็วๆ หันเร็วๆ นู่นนี่เพื่อให้การโจมตีมันเร็วขึ้นประมาณนี้ และคู่ต่อสู้ผมก็จะเล่นคล้ายๆ ผมบางคน แต่บางคนก็อาจจะมีกระโดดบ้าง อาจจะมีหนี เน้นหนีหน่อยเน้นถอย เน้นโจมตีทางไกล อาวุธบางอันมันจะตีไกลกว่าอาวุธอื่นๆนะครับ อย่างเช่น staff หรือบูมแมลงหรือ whip พวกนี้ก็จะโจมตีไกลกว่าหน่อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดsubscribe นะครับ ขอบคุณครับมีใครอยากสู้ไหม <laughs> สู้ผมไหมโอ้หน้ากากของแป๊บนึงอย่าดีไปสิ ผมต้องการสู้ โอ้ <laughs> เออมีใครอยากสู้ไหมอ่ะคนนี้น่าจะต้องการสู้สู้ไหมสู้ไหม yes เอาเฮ้ย ผมจะดวลผมไม่ได้จะสู้อย่างนี้ โอ้ คนนี้เขาใช้ ไอ้ดาบของอะไรนะไคโลเลน cross guard เนี่ย ดาบ cross guard damage จะแรงกว่าดาบปกติ แต่ defense เลือด stamina มันจะลดลงถ้าใช้ดาบนั้น อ๋อนี่ไง ไอ้ double bladed lightsaber แบบคู่ ดาบ staff คู่ โหดมากดาบนี้ มา ขอดวลหน่อยครับ ขอดวลหน่อย ขอดวลหน่อยครับ อ๋อเขาน่าจะตอบคำถาม คนนั้นอยู่ เมื่อกี้คนนั้นเขาถามว่า เล่นยังไงเกมนี้ how to play คุณรู้ what ถ้าเขารู้แล้วเขาจะถามเพื่อ เย้ดวลกันไหม ดวลกันไหม ไม่ โอเคดวลกันไหมคนนี้เขาใช้ไอ้ Black Saber โอเค ไม่มีใครดวลกับผ่านเลย โอ้โห ไม่ดวลแต่เดินตีนะวู้ โอเค สงสัยผมต้องไป เปลี่ยนเป็นอีกบัญชีหนึ่งของผมโอเคบัญชีนี้หวังว่า โอ้ มีคนใช้ Triple Floating นี่มันเป็นดาบใหม่ล่าสุดในเกมนี้อย่างน้อยก็ตอนที่ผม อัดคลิปนี้นะ วิดีโอนี้ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะมี lightsaber ใหม่ๆออกใหม่ๆ lightsaber อันเนี้ยถูกใช้โดยถ้าผมจำถูกDarth Trayus หรือว่า Kreia จากไอยุคอะไรนะ Old Republic มา ขอดวลหน่อย โอ้ มีสองคนเลย โอ้ อะไรท้าดวลแค่นี้ก็ถึงก็ต้องตีกันเลย งั้นท้าดวลอีกคน โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้ากากาก อ่ะ ได้ตีผมใช่ไหมโอ้แต่มีทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมั้งเนี่ย พวก จริงๆใช้ดาบอันนี้แล้วถ้าชนะเขาได้นี่ก็ถือว่าผมโชคดีมากเลยเพราะว่าผมใช้ดาบปกติ ดาบคนนั้นเขา damage เยอะกว่าด้วย เออเดี๋ยวโดนแทงหลัง ซิดไว้ใจไม่ได้จริงเลยซิด โอเคสงสัยพวกที่ ใช้ดาบแบบนั้นเขาไม่อยากสู้ปกติไม่เป็นไรพาคนอื่นสู้ได้ มา ค่ะ โอเคเขา โยนสู้โอ้คนนี้ใครวิบวิบ โอ้ โอเคตีกันเลยล่ะโอเคได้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  โอ้ผมจะตายแล้วผมโดนสองคนตี โจงใจเย็น ไม่ปูแมลงมาอีกแล้ว แก ได้ไม่สู้แฟร์ๆไม่ดวลสู้ผมก็แทงหลังก็ได้ แทงหลังก็ได้ <laughs> ผมเป็นซิดแล้วเดี๋ยวดาบผมต้องกลายเป็นสีแดงต้องเปลี่ยนเป็นโอ้โหโอ้โห เขามาเพื่อแก้แค้นโอ้โชคดีที่เปลี่ยนฉาก ถ้าสู้แฟร์ๆไม่ได้ก็ต้องสู้แบบไม่แฟร์มาคุณอยากสู้แฟร์ไหมอยากสู้แฟร์ไหม โดนกันไหม เย้ คนแรกที่โดนกับผมเซเวีย ขอบคุณขอบคุณมาโดนกันโดนกัน โอเคคนนั้นเขาใช้ดาบแบ็คแฮนด์ดาบมันจะโจมตีเร็วกว่าดาบปกตินิดนึง โอ้ GG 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 เกมนี้แผนที่ก็จะมีเยอะอยู่นะครับบางครั้งเขาก็จะรื้อแผนที่เก่าออกแล้วมีแต่แผนที่ใหม่ๆ แผนที่เก่าๆที่ผมเคยเล่นมาก่อนหลายอันตอนนี้ไม่มีละ ผมไม่แทบไม่เคยเห็นเลยผมคิดว่าเขาน่าจะเอาออกไปแล้ว โย่หน้าตาคุณ น่ารักดีสู้กันหน่อย ไอเขาใช้นันชักเหรอได้ นันชักผมเองก็เคยลองใช้มาแล้วก็พอโหดอยู่นะถ้า combo ได้สวยๆ GG โดนนันชักฆ่า อ้าวเกิดตรงนี้พอดีเลย โอ้ เขาตีใคร ตีใคร โอ้ no โอ้โอ้โอ้โหผมมีดาบเดียวแล้วพวกคุณมีโอ้โห5 6 7 8ดาบ ผมจะสู้ยังไงอ๋อฮะ อ๋อผมแบ็คคิดเขา ผมโชคดีจัง โอเค ไม่ตีกันแล้วเหรอ โอเค <laughs> อ๋อ โอ้ no yo bro คิวเท่าไหร่เนี่ย 70,000 โอ้ my god ผมไปหาเรื่องคนที่มีคิวตั้ง 70,000 ได้ยังไงเนี่ย ผมไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลย โอ้ no ใจเย็นๆครับใจเย็นอ้า สันติในยุคเราสันติในยุคเรา โอ้ no แย่ กลับมาแล้วโยโย่ โอเคเขาไม่ตีผมละ มาขอสู้กับคนอื่นบ้าง คนเมื่อกี้ผมสู้ไปแล้วคนนั้นผมก็สู้ไปแล้ว โย โยโย โอ้โอ้ ตกใจเลยมาขอสู้กันโอ้กาจะท้าดวลแต่เขาวิ่งมาตีเลย โอเค แป๊บนึงมีใครที่มีคิวเยอะๆอีกอ๋อนี่ไง เอาแทงหลังข้า วู้โอ้ได้สองเลย โย่ <laughs> สู้กันไหม สู้กันไหมสู้กันไหมสู้กันไหม สู้กันไหม อ้าว กลายเป็นขี่เขาแทนเลยโอ้ โอเคผมก็สมควรโดนอยู่ ถ้ากลับขึ้นไปจะโดนตีอีกไหมเนี่ยโอ้ my god โอแอบแทงหลังนารูโตะเหรออ๋อสมแล้วเป็นนินจาแอบแทงหลังคน ขึ้นไปโดนตีไหมไม่โดนโอเคพวกเขาออกจากเซิร์ฟไปแล้วใช่ไหมโอเค มา โอ้คนนี้ skin สวยขอดวลคุณหน่อยครับเคนจิ วู้ โอ้ no วู้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่ตีผมตอนผมล้ม โอ้ผมตายละ อ้าว <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกลับขึ้นไปขอรีเลือดก่อน เขารู้ทัน โอ้ จี รอดพอตก <laughs> เอาใหม่ใช่ไหมโอเคอ่ะแฟร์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  เมื่อกี้ผมชนะพอโชค เอาจริงแล้วนะ โอ้เขาก็เอาจริง โอ้โอ้โอ้ โอ้ no จีจีจี เอาเขาหายไปไหนอันนั้นไงโอ้ไม่ พวกเราดวลกันแค่สองครั้งเองรอบที่สาม พ่อ เสียใจสู้คนนั้นก็ได้มาหามาโหมาโหมาหามาโห ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะสู้ XX แล้วกันมา สู้กัน ยึอ้าว อ๋อแผนที่นี้ก็แสบตาดี โอ้ my god แสบตามาก มาเลย อ้าวตบไปแล้วเหรอ อืม วู้ จีจี อีกหนึ่งอย่างที่เกมนี้มีคือเราสามารถตกแต่งตัวละครเรา ยังไงก็ได้นะ ขอให้มันมีอยู่ใน เว็บของ Roblox เราก็แค่เอาID อ่ะโค้ด เอามาใส่ หรือเราจะใช้ไอ้ที่เขามีให้เนี่ยเขาก็มีชุดฟรีให้แต่งตัวเป็นอะไรดีรอบนี้ เป็นบอสแล้วกันคล้ายๆชื่อจริงผม <laughs> กางเกงนี่ บอส หน้าตาเหมือนเป๊ะเลย <laughs> เท้าเขียว หัวแดง บอกว่าจะเปลี่ยนสไตล์ ลืมตลอดเลยเปลี่ยนชุดแต่ไม่เปลี่ยนสไตล์ อู้สองคนนี้เขาโอ้ my god นินจาโอ้โหหมุน โอ้ โอ้ my god สองคนนั้นเขา จะสู้กันถึงไหนเนี่ยเอาเคยมีคนอื่นมาแจมแล้ว โยอย่าไปแจมสิ สองคนนั้นเขาสู้กันนานเนี่ย โชคดีที่คนหนึ่งเป็นตัวสีเหลืองนะไม่งั้นดูไม่ออกหรอกว่าใครเป็นใคร <laughs> อ๋อไม่แต่เสื้อเขา เฮ้ย โยโยโยโจใจเย็นๆผมดูคู่นู้นผมดูคู่นู้นอยู่ โอเค คอมเมนต์มาได้เลยว่าคุณคิดว่าใครจะชนะระหว่าง นินจากับ XX สองคนนี้ก็ยังสู้กันอยู่อีกเหรอเนี่ย สู้กันนานมากเลย ใครท้าดวล อ๋อเอาไปดวลคนอ๋อใจเย็นๆจอห์นนี่จอห์นนี่ calm down bro ผมจะดูคนโน้นอ้าวผมไป ตีใครตายนะ โอ้ my god โอ้ใจเย็นๆโอ้เมื่อกี้ใครชนะ <laughs> เมื่อกี้ใครอ๋อนินจาชนะโธ่ไม่เห็นตอนจบ